ค่ะกลับมาพบกับหมวยโกการ์ดอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงราศีมังกรแล้วนะ ราศีมังกรนะคะ ก็ได้แก่ผู้ที่เกิดวันที่ 16 มกราไปจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ ก็ในเดือนมีนาคมนี้ชาวราศี มังกรจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็มารอดูกันสำหรับความรักการเงินการงานสุขภาพนะคะ แล้วก็รวมถึงโชคลาภด้วยนะคะ บางคนก็รอโชคลาภนะคะ เมื่อไหร่จะได้โชคที่ดีบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ทีนี้ชาวราศีมังกรเนี่ยก็ โอ้เท่าที่เปิดไพ่มาก็ไม่ได้แย่เลยล่ะนะคะ ไม่ได้แย่เลยทั้งหลาย ๆ เรื่องนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะว่า มีอะไรที่ต้องระวังบ้างนะคะ ที่ผ่านมาชาวราศีมังกรอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะคะ ซึ่งการปรับเปลี่ยนในครั้งนี้มันไม่ได้ดีมากนักหรอก คุณอาจจะปรับสภาพกับมันไม่ทันด้วยซ้ำนะคะ ในก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานะคะ แต่ว่า เมื่อมันผ่านมาได้แล้วเนี่ย มันก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องได้รับเรื่องดีๆ เกิดขึ้นบ้างในช่วงหลังจากนี้เป็นต้นไปนั่นเองนะคะ เนาะ คุณได้รับแรง support จากคนในที่ทำงานหรือว่าคนอื่นๆด้วยเช่นกันนะคะสำหรับชาวราศีมังกรเนาะก็จะเป็นคนผิวขาวอวบนะคะ ที่จะเข้ามาช่วย support คุณในอดีตนะคะ ก็ทำให้คุณมีเงินมากขึ้นดีขึ้นนะคะ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันยังคงมีอยู่นิดหน่อย แต่ว่าคุณก็ต้องเตรียมรอรับมันเอาไว้นะคะ การเปลี่ยนแปลงมันก็จะมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะคะสำหรับชาวราศีมังกรก็โชคร้ายนิดนึงตรงที่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบมีผลกระทบเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ว่ากันด้วยเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเนี่ย สวยนะคะ ถือว่าเป็นเลข ถือว่าเป็นไพ่ที่เปิดมาเนี่ยไพ่ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะ การเงินของคุณค่อนข้างดี แต่ก็ยังไม่ได้แบบโดดเด่นร่ำรวยมหาเศรษฐีขนาดนั้น คุณก็จะได้เงินมาเหมือนกันนะคะจำนวนหนึ่งจนแบบเป็นจำนวนที่คุณโอเคกับมันแหละนะคะ ถึงแม้ว่ามันไม่ได้แบบ 100% ตามที่คุณต้องการ แต่เพียงแค่มันก็ไม่ได้ทำให้คุณลำบาก คุณก็มีความสุขกับมัน แล้วคุณก็สามารถเจริญเติบโต ในเรื่องของเงินเนี่ยได้ดีในช่วงของเดือนมีนาคมนะคะ ดังนั้นในเดือนนี้คุณก็เตรียมรับเงินนะคะ ไม่ได้เยอะมากแต่ก็ไม่ได้ทำให้คุณลำบาก คุณก็โอเคกับมันนั่นแหละนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้เนาะ แล้วก็ระวังเรื่องของ การขอยืมจากคนภายนอกด้วยนะคะ คุณให้เขายืมได้นิดหน่อยนะคะ มันก็จะเป็นเรื่องของบริวารไปเนาะ แต่จะคืนไม่คืนบางทีคุณก็ตัดไปเลยแล้วกัน ไม่ต้องไปคิดว่าเขาจะต้องคืน ให้ยืมนิดหน่อยตามที่คุณพอจะให้ได้นะคะเรื่องของงานจะมีการเปลี่ยนแปลงในเดือนนี้นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ทำให้คุณรู้สึกเครียด แล้วก็กดดันมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงอย่างนี้อาจจะเป็นเรื่องของการเพิ่มงานให้คุณทำมากขึ้นนั่นเอง หน้าที่รับผิดชอบของคุณมากขึ้นในเดือนนี้นะคะ คุณต้องทำอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ในช่วงเดือนนี้ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ คุณกดดัน คุณอดทน แต่บทสุดท้ายปุ๊บคุณก็ ก็จะทำมันได้นะแต่ว่าคุณอาจจะต้องใช้เวลากับมันอาจจะไม่ได้สิ้นสุดหรือสำเร็จภายในเดือนมีนาคมนี้นะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คุณไม่ได้อยากจะรับมันมาหรอกแต่ว่าคุณปฏิเสธมันไม่ได้แต่ว่าบางทีมันก็จะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เงินมากขึ้นหรือว่ามีโอกาสทางด้านการงานหรือว่าการเจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะคะอันนี้ก็ อยู่ที่วิจารณญาณของคุณว่าคุณจะทุ่มเทกับมันแค่ไหนแต่ถ้าคุณรับมันมาแล้วทำมันให้ดีที่สุดแล้วกันนะคะสำหรับชาวราศี มังกรนะคะ ต่อมาเรื่องของความรักนะคะความรักในช่วงนี้ไม่ได้โรแมนติกไม่ได้ หวานสวีทหวานขนาดนั้นแต่ว่าก็จะเป็นจังหวะที่คุณยังมีความรักที่โอเคอยู่แหละมีเรื่องของการคิดมากอยู่บ้างนะคะก็เป็นอารมณ์เล็กๆน้อยๆมีเรื่องคุยแล้วไม่ค่อยถูกคอกันก็เป็นไปได้นะคะความรักเนี่ยถ้าจะให้รักเหมือนเดิมถ้าจะให้สวีทหวาน 100% เหมือนเดิมเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ยากนะคะดังนั้นก็แค่ประคับประคองความรักให้มันดี แบบนี้ทุกๆวันก็พอแล้วนะคะเรื่องคิดมากก็อย่าไปคิดอย่าไปชวนทะเลาะหรือว่าอย่าไประแวงอะไรมากเกินไปนะคะบางทีเนี่ยเราระแวงมากไปแทนที่คู่ของเรามันจะดีมันจะทำให้เราไม่มีปัญหาทำให้เรามีปัญหามากยิ่งขึ้นไปก็เป็นไปได้นะคะสำหรับคนที่ มีคนที่คุยอยู่แล้วนะคะก็การที่คุยครั้งนี้มันก็โอเคนะคะแต่ว่าคุณก็ยังไม่เลือกที่จะตัดสินใจนะเพราะคุณรู้สึกว่าคุณยังสามารถเลือกได้มากกว่านี้นะคะคนนี้ก็อาจจะยังไม่ใช่ตัวจริงสำหรับคุณเนาะสำหรับคนที่โสดนะคะความเหงาของคุณมีความต้องการอยากจะมีคู่ของคุณมีถึงแม้ว่าจะมีใครแนะนำเข้ามามันก็มีโอกาสแต่คุณเองนั่นแหละที่เลือกเยอะนะคะคุณเองก็มีความคาดหวังหลายๆอย่างคิดมากคิดเยอะเลยทำให้คุณไม่ได้ตัดสินใจที่จะปล่อยให้ตัวเองสละโสดสักทีนั่นเองก็เป็นเรื่องของคุณว่าเมื่อไหร่คุณจะเปิดใจสักทีนะคะอันนี้คือคุณยังไม่เปิดใจนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันแต่ว่าเรื่องความรักก็ยังไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะคะต่อมาเรื่องของสุขภาพระวังเรื่องของภูมิแพ้เรื่องปอดเรื่องระบบทางเดินหายใจไทรอยด์นะคะหรือว่าเรื่องของหลอดลมเป็นต้นนะคะใครที่เป็นภูมิแพ้อยู่แล้วระวังมีอาการกำเริบได้นะคะอย่างเช่นภูมิแพ้ฝุ่นแพ้อาหารทะเลอย่าไปกินนะคะอะไรที่มีความเสี่ยงต่อการแพ้ของตัวเองก็ให้หลีกเลี่ยงนะคะแล้วก็เรื่องการหายใจนะคะเรื่องความเป็นหวัดบางคนอาจจะเป็นไข้ไปติดไข้ติดเชื้อมาอันนี้ต้องระวังอยู่ห่างกับคนที่เขาไม่ค่อยสบายนะคะเพราะว่าช่วงนี้ร่างกายของคุณอ่อนแอมากเลยนะคะเรื่องสุขภาพก็เป็นเรื่องที่คุณต้องระวังเหมือนกัน เนาะ ต่อมานะคะก็คือเรื่องของโชคลาภนะคะโชคลาภเนี่ยไม่มีแต่ว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนนะคะคุณจะมีโอกาสได้เงินก้อนจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คุณตั้งใจทำมานานแล้วแหละดังนั้นก็ ไม่ต้องไปเล็งว่าคุณจะต้องถูกหวยที่เท่าไหร่หรือคุณจะต้องถูกรางวัลที่เท่าไหร่ให้คุณเล็งว่าคุณจะทำอะไรเพื่อให้มันได้เงินก้อนนี้มาดีกว่านะคะคุณมีโอกาสได้อยู่แล้วแต่คุณจะไปคว้ามันมาไว้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะดังนั้นโดยรวมของชาวราศีมังกรแล้วเนี่ยหมวยมองว่าคุณไม่ต้องกังวลอะไรมากนะคะถึงแม้ความรักไม่ได้โดดเด่นนะคะแต่ว่า ก็อย่าไปคิดอะไรมากนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะสำคัญก็คือเรื่องของสุขภาพคุณต้องดูแลตัวเองให้ดีมากที่สุดนะคะนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากสุขภาพไม่ดีความสุขไม่มีเงินก็ต้องจ่ายออกก็ลำบากอีกเนาะก็ดูแลสุขภาพให้ดีก่อนอันดับแรกนะคะแล้วก็เรื่องของงานถ้าหากมีการปรับเปลี่ยนก็แค่รับมาแล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดก็พอนะคะบทสุดท้ายถ้าคุณทำมันดีที่สุดแล้วนะคะมันก็จะเป็นผลของมันออกมาดีอยู่แล้วนั่นเองนะคะก็ไม่ต้องมีอะไรกังวลสำหรับชาวราศีมังกรรอเรื่องของสุขภาพเฉยๆระวังเป็นหวัดระวังเป็นไข้ระวังเรื่องของ อาการหายใจไม่สะดวกเป็นไข้น้ำมูกไหลเป็นต้นนะคะแค่นั้นเองสำหรับชาวราศี มังกรนั่นเองนะคะเดี๋ยวเทปหน้าเรามาเจอกันที่ราศีกุมเนาะแล้วเดี๋ยวอย่าลืม Subscribe กันที่ตำหนักดวงนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้กับชาว คนที่เป็นทีมงานทุกๆท่านเลยจะได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆมาให้เนาะสำหรับใครก็แล้วแต่ที่อยากจะติดตามหมวยก็ Facebook หมวยโกการ์ดเลยนะคะหรือว่าหมวยไพ่ทองหรือว่าอีกทางหนึ่งก็คือ LINE แอดนะคะทักมาได้เลยหมวยเป็นคนตอบเองนะคะทักมาที่ LINE แอดแอดหมวยโกการ์ดนะคะจะมีการอัปเดตดวงตลอดเวลาเลยค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ละกันเนาะมาเจอกันที่ราศีกุมนะคะวันนี้ไปละบ๊ายบายค่ะ